เริ่มค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ชื่อป๋อนะครับ
อูอูครับ
ครับก็เป็นดูมันดิ gen สี่ครับ
รู้สึกยังไงบ้างคะที่อ่ามาเข้าดูมัน
อืมรู้สึกว่าเป็นโอกาสที่ดีครับเพราะว่าพวกเราสองคนเนี่ยก็อยากที่จะมีผลงานทางด้านการแสดงอยู่แล้วครับ
ใช่ครับก็ส่วนตัวรู้สึกว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีครับเป็นการได้ลองอะไรใหม่ๆครับผม
ใช่ครับเป็นสิ่งที่อยากทำอยู่แล้ว
แล้วรู้สึกว่ามันคือการกระโดดหรือเปล่าคะหรือว่าเปลี่ยนแปลงจากการที่เราเป็นไอดอลแล้วมาเป็นนักแสดง
มันก็เปลี่ยนแปลงใน
ในด้านการทำงานเราอาจจะแบบว่าไม่ได้แบบว่าโฟกัสกับการร้องกับการเต้นมากขนาดนั้นแต่ว่าอาจจะต้องทำควบคู่กัน balance กันระหว่างการแสดงแล้วก็การเต้นการร้องไปด้วยกัน
อืม
เรียกได้ว่ามันเป็นการท้าทายครั้งใหญ่
ใช่ครับก็เป็น มันเหมือนเป็นการแบบเริ่มต้นใหม่ด้วยกับ skill ที่เราไม่เคยเรียนด้วยครับ
อ่ะถ้าอย่างนั้นมีอะไร spoil ให้เราให้แฟนๆที่รออยู่ตรงนี้
spoil เหรอครับก็อ่ะตอนนี้เราก็มีแบบ เรียนเวิร์กช็อปนู่นนี่ทำคอนเทนต์ต่างๆเรียนการแสดงอะไรนู่นนี่เนาะ
ใช่
แล้วก็ผมก็มี ซีรีส์ครับที่ pilot ออกไปแล้วชื่อกี่หมื่นฟ้าครับฝากด้วยนะครับ
ครับก็ของอูนะครับก็รอติดตามต่อไปนะครับก็ หลังจากนี้ก็จะมีคอนเทนต์ออกมาเรื่อยๆครับให้ทุกคนได้ติดตามกันครับผม
ครับก็ ไม่ใช่แค่พวกเรานะครับที่มี gen สี่ไม่ไม่ได้มีแค่พวกเราครับมีพี่โอมพี่คิม พี่เจเจแพท นะครับ
ฝากเนื้อฝากตัวหน่อยค่ะ
ครับก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ
ครับฝากพวกเรา Gen สี่ Gen ใหม่ของดูมันดิด้วยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
อินเสิร์ตเลยครับ ขอบคุณครับ